อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีน้องๆห้องป หนึ่งทับหนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการเก็บของใช้นะคะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมเราจะต้องจัดเก็บของใช้นะคะให้เรียบร้อย เพราะอะไรเอ่ย เพราะในบ้านของเรานะคะ นักเรียนลองมองไปดูรอบๆบ้านของเราเลยนะคะว่าเรามีของใช้ต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งเราจะต้องช่วยกันเก็บของใช้เหล่านั้นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพื่อหยิบใช้ได้ง่าย สะอาดน่าอยู่ และเพื่อปลอดภัยจากสัตว์มีพิษนะคะ เชื้อโรค และและป้องกันอุบัติเหตุต่างๆได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ จัดตู้เสื้อผ้าของเรา ตู้เก็บรองเท้า ชั้นวางของ ชั้นวางของเล่นนะคะ เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นนะคะ ของใช้ของเราเหล่านั้น วางเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และดูสะอาดน่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
จัดโต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะเขียนหนังสือเป็นบริเวณที่ใช้สำหรับเขียนการบ้าน รายงาน หรือวาดภาพ และใช้วางสมุด หนังสือ อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ควรจัดวางให้มีพื้นที่เพียงพอต่อการใช้งาน และเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถหยิบและเก็บสิ่งของบนโต๊ะได้สะดวก การจัดโต๊ะเขียนหนังสือมีกระบวนการดังนี้นะครับ หนึ่ง วางแผนการทำงาน หนึ่ง กำหนดเป้าหมายในการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือเป็นระเบียบ เพื่อให้โต๊ะเขียนหนังสือมีพื้นที่เพียงพอสำหรับใช้งาน เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบและเก็บสิ่งของบนโต๊ะเขียนหนังสือ สอง กำหนดวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือโดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง แยกประเภทของสิ่งของที่ต้องการจัดเก็บ สอง หนังสือวางเรียงตามลำดับสูงไปต่ำ หันสันหนังสือออกด้านนอก โดยมีที่คั่นหนังสือคั่นไว้ไม่ให้ล้ม สาม สมุดวางซ้อนกัน สี่ ดินสอ ปากกา ไม้บรรทัด วางรวมในภาชนะที่หยิบใช้ได้สะดวก และมั่นคงไม่ล้มง่าย สอง ปฏิบัติงานตามแผน จัดโต๊ะเขียนหนังสือตามที่วางแผนไว้ สาม ประเมินผลการทำงานตรวจดูผลงานว่าเสร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการจัดโต๊ะเขียนหนังสือของเรานะคะ เดี๋ยวในชั่วโมงหน้านะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่าคุณครูจะสอนให้ลูกๆนะคะ จัดของใช้ประเภทใดกันอีกนะคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้ลูกๆจัดโต๊ะเขียนหนังสือของตัวเองนะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และให้ผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะ ในขณะที่นักเรียนจัดโต๊ะของตัวเองนะคะ ส่งมาให้คุณครูสองรูปนะคะ โดยรูปที่หนึ่งนะคะ ก็คือรูปที่นักเรียนกำลังจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ และรูปที่สองก็คือรูปที่เราจัดโต๊ะเขียนหนังสือของเราเสร็จเรียบร้อย เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ยากไหมเอ่ยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ไม่ยากนะคะสำหรับคนเก่งของคุณครูสำหรับวันนี้คุณครูก็จะฝากลูกๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไปค่ะ